สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อบ่จะเป็น เอฟ ซี พังลาวพังไทยล่ะกะ ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงก็ยังบ่ได้ออกแต่เฮือนครัวอยู่เนาะ เฮ็ดกินต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าแล้วก็เฮ็ดกิน ต่อเพลเลยเนาะ มื้อนี้พออาเซินมานเนาะได้ปลา ปลาที่ใส่มองเนาะอยู่หนองสระรวมบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็จะเฮ็ดลาบ แล้วก็แกงตากแห้ง แล้วก็เฮ็ดส้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายเมนูอะไรเนาะ มือบ่ได้แห้งเลยมื้อนี้นะ อันที่เฮ็ดแห้งนะเนาะสาวหลิงว่า ถ้าเพิ่นไปไล่อีกได้หลายสาวหลิงจะเมื่อส่งให้แม่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้เพิ่นเนาะบ่ได้ยื่นบ่ได้ส่งหยังนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ปลากะ อยากเอาเมื่อส่งให้เพิ่นเนาะมีแต่สาวลง เบิ่งแยงเพิ่นอยู่บ้านพ่อแม่พี่น้อง ซอยได้เล็กๆน้อยๆก็อยากซอยเนาะถ้าได้ปลาหลายจะเอาเมื่อให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เตาหนึ่งจะแกงเตาหนึ่งจะต้มน้ำปลาแดกเฮ็ดลาบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือมืดเนาะ นี่คือปลาที่สลิงจะเฮ็ดแห้งเนาะ มีประมาณหกตัวพ่อแม่พี่น้องเลย ปลาปากเนาะพ่อแม่พี่น้องสัมภามือพามือนี่แหละ ใหญ่เติบได้พ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นปลาที่สลิงจะแกงเนาะ คั่วแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็ดแห้งเนาะไว้เมื่อผ่าอีแม่ แล้วก็ส่วนที่จะเห็ดลาบกับเห็ดชมแมนอยู่ตู้เย็นเนาะผักแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เตรียมไว้เบิดแล้วเนาะ นี่สิแกงแล้วก็แบ่งลงเพนน้ำพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นหน่วยเฮาดอกเนาะแต่ว่าเอาลงไปซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาบุญนำกัน ยังบ่ได้เอือบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้รสดีเนาะ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ปลาของเฮาก็แกงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวผดดงๆเนาะคือสิเผ็ดคักพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้ำแดงองตรงอยู่เนาะมักเผ็ดกำหนึ่ง แกงปลาปะไว้เฮาก็ มาทำหน้าที่ ตำหมากเผ็ดไว้พี่น้องเอ้ยคั่วไว้แล้วเลย หมักเบิดมาเผ็ดกินเนาะ ที่เห็ดอยู่เห็ดกินแล้วเฮาก็จะพาอาเซินไปเห็ดทรงหล่อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิคอแหกข่างเด้อมื้อนี้เซินว่ะ นี่สิเลย อยู่ทางหลังพุ่นอยู่ลุ่มพุ่น สิเลยเลยเซินนั่นเลยสิเลย <laughs> พาเซินไปเสริมหล่อก่อนพ่อแม่พี่น้อง ฮอดห้านจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาแต่ห้านตัดผมแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดเพลงเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นทั้งสร้างตัดผมแล้วก็สร้างเฮ็ดตู้พ่อพี่น้อง อ่ะเบิ่งดูทรงผมน่ะ เบิ่งดู บิดมาดู ลงหมดแล้ว <laughs> มาแล้วก็กินกระแล่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาแต่แนวอันเป็นขี้มูกเป็นขี้วัดแท้ๆ พาเชิญเฮ็ดทรงรอ นี่แหละภารกิจของเฮา <laughs> ดึงกันอยู่เนาะโอ้ย ตายแล้วนี่ เอ้างัวน้อยแล่นมา เพิ่นคิดว่า นี่ เพิ่นคิดว่าควายเจ้าลิงเป็นแม่เพิ่นบ่ <laughs> เอ้า เฮ้อ พาเพิ่นมาแม่น้ำก่อนพี่น้อง ตำกันได้เลย เอาไปไป บ่อยากลงน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดึงลบไปเวียนมาอยู่เนาะ ลงไหมลงไหมลงไหมไปอาบน้ำไป อาบน้ำขึ้นไปอยู่เทิง อ้าวไม่เยอะอาบน้ำ น่ะปูมันเห็นสิยาเออลงไปน้ำมัน ลง หมาผัดอาบน้ำควายผัดไม่เยอะอาบ เอาลงไม่โด อ้าว บ่ลงกะลีบ่นี่บ่ อืม จะได้หมัดแล้วเนาะเฮ้ยเลิกก็บ่ลงล่ะ ลงไม่โด ไปไหม ไปแม่ อืมถ้าดูเขาไม่ยอมอาบน้ำ น่ะบักปูอาบแล้วอย่าลงอีกแหละ อืมกินน้ำก็ชอบกินอีก อืมมันห้องแกแมบอยู่น้ำผัวน่ะ ตายไม่อย่าลงบ่อนี่นะกินหญ้าเชยอยู่ นั่งพักก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย จูงมากะไกลเติบเนาะผัดบ่อยากลงกินพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย ตาซาเล็งนะขมิ้นขมิ้นพ่อแม่พี่น้องขมิ้นนี่น่าจะแม่นเส้นเด้อ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าอันที่เขาว่าว่าควาลายใส่ดีดอกพ่อแม่พี่น้องเลย น่าจะเป็นเส้นเนาะ ตาซาเล็งนี่มันติงอยู่เนาะติ๊ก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 ตั้งแต่ปีใหม่พ่อแม่พี่น้องผู้งัวกำลังลงมากินน้ำเลยเนาะ อืม ง่วนจุกใจไปเบิดมือนะงัวกะ ไปเบิดมือยังไม่ได้กินน้ำ หากะพากันลงมากิน อืมอืมเอือกเอือกใส่ ธรรมชาติบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้มันยังบ่แรงคักพ่อพี่น้องเอ้ยนี่น้ำยังสูงอยู่เนาะ ถ้าว่าแรงแห้งนะป้าผู้อยู่พุ่นแหละน้ำอยู่กลางพุ่นเนาะน้ำที่เหลือนะ แล้วก็ปีนี้ก็ผักขี้เหล็กก็ยังบ่ป่งเนาะที่สลิงเคยเอานะกะ นะ ยังอันนั้นอยู่เนาะ อิ่มแล้วกินนะอ๋อยังไปไกลเถอะ ลบมา ก็บ่มีหยังหลายพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ตามติดชีวิตของเฮาเนาะแต่ละมื้อ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สลิงวันพินเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเอ้ย กะว่านี่อันซาลุงเลี้ยงหมูกระทะกะย้อนหลังปีใหม่ให้พี่น้องเพราะว่าปีใหม่เฮาบ่ได้กินเนาะ แบบว่าครอบครัวเฮาบ่ได้กินหั้นนะ กับน้องกับเพิ่นไปกุนมันแน่ เพิ่นมาแล้วกะ พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะก็เลยกิน ย้อนหลังปีใหม่ให้พี่น้องเลย เลี้ยงเอื้อยเลี้ยงน้องเนาะ มื้อนั่นก็บ่ได้กินแต่ข้าวซาเล้งได้ ข้าวพ่อบ้านมาดุดดินน่ะก็หลายคนเติบเนาะก็เฮ็ดให้ซุเพิ่นกินให้พี่น้องเลยก็ หมายถึงว่าค้ำคูณนำกันเนาะซุเพิ่นกินนำก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซุเพิ่นมากันเนาะ บ่อยากอาบน้ำบ่โปโด มึงแน่โปนะสองเถื่อแล้วนะ <laughs> บ่ ทำไมเธอชอบน้ำจังเลย อ้าว บดหมอนี่ผัดขี้ข้านอาบน้ำ สบายดีอะ สบายดีเร็วเร็ว มือน่ะ สบายดี ยิงมาเลย มือมือ เอามือมา บ่เคยสบายดีมันเนาะ นี่สบายดีนี่ สบายดี <laughs> มาแต่ละตัวเนาะถ้าสลิงเคยสบายดีมันซาวเลี้ยงแต่น้อยเนาะมันก็จะ ยื้อมือมาแบบนี้แหละเพื่อนพี่น้องแต่ว่าตัวนี้สลิงบ่ฝึกเนาะ พอกันคลิปใหม่เพื่อนพี่น้องว่าลายายห่างเนาะ สบายดี